น้ำไหลเบาเหลือเกินครับ ตั้งแต่ต่อห้องน้ำสองห้องที่บ้านนะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นจากการที่เราใช้ปั๊มน้ำผิดสเปคนั่นเองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวอะไรที่ผมซื้อมาใช้เองถูกดีและคุ้มจะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับ แต่ก่อนบ้านผมมีห้องน้ำห้องเดียวใช้ปั๊มน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์แรงทันใจครับ แต่อยู่มาอยู่ไปขยายห้องน้ำเพิ่มเป็นสองห้องต่อจุดก๊อกน้ำอีกหลายจุดเลยครับ ตอนนี้ปั๊มไม่พอแล้ว และวันนี้ผมก็สั่งปั๊มน้ำตัวใหม่มาครับ ปั๊มน้ำแรงดันคงที่จากซิมเก้ตัวนี้ถูกน่าใช้มากๆ อ่ะ นี่ครับทุกคนตอนนี้ฝักบัวผมที่บ้านนะน้ำไหลเบามากๆครับ ทุกคนดูนะครับ แล้วนี่ก็คือปั๊มสนามหลังบ้านนะครับ ก็ <laughs> ฉีดได้แค่นี้เองครับเนี่ยน้ำไปแค่นี้เองนะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ ว่าเราควรจะเลือกปั๊มน้ำบ้านกี่วัตต์ดีนะครับ จริงๆขึ้นอยู่กับจุดการใช้น้ำของเพื่อนๆครับ ถ้าบ้านชั้นเดียวมีจุดใช้น้ำ หนึ่งถึงสี่ จุดนะครับ จริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ก็เพียงพอครับ แต่ยิ่งบ้านเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือว่าบ้านเราสองชั้นนะครับ หรือว่าบ้านเราเนี่ยมีห้องน้ำมากกว่าหนึ่งห้องนะครับ จริงๆแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยไม่พอละเราอาจจะขยับขึ้นตามขนาดการใช้น้ำของบ้านเรานะครับ เช่น สองร้อย วัตต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สามร้อย วัตต์ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งบ้านผมวันนี้ไหนๆก็เราเพิ่มห้องน้ำเป็นสองห้องแล้ว แล้วก็มีจุดจ่ายน้ำรอบบ้านเลยนะ แถมมีสปริงเกอร์ แถมมีเครื่องกรองน้ำอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขยับ up size ขึ้นมาเลยเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ทีนี้พอไปดูปั๊มน้ำแรงดันคงที่แบรนด์เนมดังๆเนี่ยราคาเกือบครึ่งหมื่นเลยครับคือแค่พวก สองร้อยห้าสิบ วัตต์อะราคาก็เกือบ ห้าพัน แล้วนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอา สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เนี่ย โอ้โห ราคาเอาเรื่องเลยแหละ กดดูของไปกดดูของมาก็ไปเจอปั๊มน้ำแรงดันคงที่ตัวนี้เลยนะของซิมเก้ครับ เราจะมาแกะกล่องดูกันนะครับ ปั๊มน้ำแรงดันคงที่เนี่ยราคาประมาณนี้จริงๆก็มีหลายแบรนด์ครับ แต่เหตุผลหนึ่งเลยนะที่ผมเลือกซิมเก้ครับ นี่ครับเขามีหน้าจอดิจิตอลตัวนี้ด้วยสามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ตัวที่มีหน้าจอเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ครับ แต่ถ้าเอาแบบไม่มีหน้าจอนะราคาจะแค่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับทางซิมเก้เขาก็รับประกันหนึ่งปีครับ มีใบรับประกันเรียบร้อยครับ แล้วผมก็เพิ่งรู้ครับว่าซิมเก้เนี่ยเขาใช้อะไหล่เดียวกับคันโต้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ปั๊มน้ำบ่อบาดาลเป็นคันโต้อยู่นะครับ ถือว่าใช้ดีแล้วก็ใช้ได้นานเลยครับตัวนี้เป็นขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ สามารถผลิตน้ำได้ สี่สิบ ลิตรต่อนาที H-Max อยู่ที่ สามสิบหก ขนาดครึ่งแรงครับ ท่อเข้าท่อออกนะครับ เป็นท่อขนาด หนึ่ง นิ้ว ด้านในท่อน้ำเข้านะครับ มีตะแกรงกันขยะอุดตันนะครับ ตัวลูกปืนตัวนี้เป็นของ เอ็น เอส เค ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานเดียวกับที่ส่งอะไหล่ให้คันโต้ครับ ส่วนตัวมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ใบพัดตัวนี้เป็นใบพัดทองเหลืองนะครับ ส่วนตัวเพลาและวัสดุต่างๆ ภายในก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัว body ออกแบบมากระทัดรัดนะครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับ สามารถยกไปที่ต่างๆได้นะครับ มีตัวคลีบระบายความร้อนมาให้นะครับ แต่ที่ต่างกับตัวอื่นและเหตุผลที่ผมเลือกเลยคือเขามีตัวเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็มีหน้าจอตัวนี้นะครับ ที่บอกผลการทำงานเวลาที่ปั๊มน้ำเราทำงานครับ ปกติคนที่ใช้น้ำประปา มีระบบน้ำมาตรฐานมีถังเก็บนะครับ ก็จะมักจะไม่เจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวปั๊มน้ำนะครับ แต่บ้านผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ซึ่งระบบทั้งหมดเนี่ย ทั้งระบบกรองทั้งระบบเก็บเนี่ยเราทำ DIY ครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเกิดความชำรุดเสียหายในระบบ ซึ่งบางครั้งน้ำในแท้งขาด บางครั้งไฟกระชาก ไฟด่งไฟดับอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาครับ ปั๊มตัวเก่าของผมเนี่ยทำงานค้างจนมีกลิ่นเหม็นไหม้ไปเลยนะ ทีนี้ข้อดีของไอ้ปั๊ม SHIMGE ตัวนี้นะครับเขามีระบบเซ็นเซอร์นะครับที่คอยตรวจจับการทำงานของระบบน้ำนะครับเขาจะมีไฟบอกเลยนะครับว่าเครื่องไฟเข้าไหมนะครับระบบใบพัด run ทำงานอยู่หรือเปล่า แล้วเมื่อใบพัด run เนี่ยมีน้ำ flow ผ่านตัวเครื่องไหมนะครับรวมถึงเวลาที่น้ำมันหมดถังเนี่ยหรือว่าเกิดใบพัดติดขัดหรือเครื่องแห้งเนี่ยเครื่องจะหยุดทำงานเองอัตโนมัติภายในเจ็ดนาทีครับหลังจากน้ำตัดไปแล้วนะ ถ้าเราไม่ไปกดปุ่มไม่ไปกด reset นะครับ จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เครื่องจะกลับมาทำงานเองปกติ เป็นการ save ตัวเครื่องครับ คือพูดง่ายๆครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะคอยบอกปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับปั๊มน้ำนะทำให้เราสามารถดูแลแก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์ของเราได้ง่ายมากครับ แบบนี้คน DIY ชอบครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปทำการติดตั้งปั๊มน้ำตัวใหม่ของผมครับ อันนี้คือปั๊มน้ำตัวเดิมของผมนะครับ จริงๆซื้อมามันเป็นของแถมตอนซื้อถังเก็บน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยร้อยห้าสิบวัตต์เองนะ ตัวนี้ใช้ถังลมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นปั๊มแรงดันคงที่ครับ และบ้านผมเนี่ยก็เป็นเครื่องทำน้ำร้อนแบบแก๊สนะครับ ปัญหาคือเวลาที่มีคนเปิดน้ำครับ แรงดันน้ำมันตกครับ แล้วแก๊สมันทำงานร้อนเท่าเดิมปกติไง น้ำร้อนมันก็จะร้อนมากเลยครับ และเพื่อความปลอดภัยนะผมก็เลยเอาระบบแก๊สไว้นอกบ้านนะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถปรับอุณหภูมิน้ำได้นั่นเองครับ ตรงนี้คือปั๊มเก่าของผมนะครับ แล้วก็ผมต่อไฟเข้าปั๊มใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะ เปิดสวิตช์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่มีน้ำเข้าเลยนะครับอ่าเครื่องทำงานละ ครับทำงานเงียบมากนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าไฟมันขึ้น power ขึ้น run นะครับ แต่ flow เนี่ยไม่มีไฟเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำเข้าในระบบครับ แล้วจริงๆถ้าเรารออย่างเงี้ย อีกสักพักนึงเครื่องก็จะหยุดการทำงานเองครับ เพื่อ save ระบบลูกปืนครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งปั๊มตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมต่อระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเปิดเครื่องนะครับ เอาน้ำเข้าระบบครับ โอ้เสียงเงียบมากนะครับ อ่า แล้วตอนนี้เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ ถ้าเครื่องทำงานปกตินะ เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ขึ้นด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือตัว flow นะฮะ flow ก็คือน้ำเข้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้แรงดันของผมเนี่ยเขาบอกว่าส่งน้ำขึ้นไปได้ที่ระดับเจ็ดเมตรนะครับ เพราะว่าผมใช้ท่อหนึ่งนิ้วครับ ซึ่งท่อหนึ่งนิ้วครับ มันก็จะเป็นตัวถังกรองตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้แรงดันค่อนข้างเยอะครับพอมันมีระบบเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยครับผมก็จะค่อนข้างสบายใจครับ เพราะว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เราสามารถมาตรวจสอบได้จากเซ็นเซอร์ตรงนี้นะ แต่ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิด ball valve นะครับพอผมปิด ball valve เนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขนะครับเนี่ยพอหรี่ ball valve นะครับให้น้ำมันไหลน้อยลง ตัวเลขตรงนี้มันจะสูงขึ้นครับ ตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวบอกครับว่าแรงส่งน้ำเนี่ยจะเพิ่มความสูงขึ้นครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ อันนี้อันนี้คือผมเปิด ball valve ไว้ อันนี้น้ำก็ยังไหลอยู่นะ แต่ไหลอ่อนลงนะครับทีนี้ผมก็เปิดเต็มเลยนะครับ อ่ะนี่ครับแรงดันก็เพิ่มมานะครับนี่แบบนี้นะครับเราก็จะสามารถสังเกตการทำงานของตัวเครื่องได้ง่ายๆเลยครับ แล้วจากที่เพื่อนๆได้ยินนะครับคือเสียงเครื่องทำงานเงียบมากครับเงียบมากจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ปั๊มตัดดูนะครับผมปิดบอลวาล์วปุ๊บ นี่ครับปั๊มตัดเสร็จเรียบร้อยครับเอาเสียงตัดก็ถือว่าเงียบใช้ได้เลยนะ
ผมทดสอบในการใช้งานจริงการเปิดก๊อกหนึ่งตัวเนี่ยจะสามารถส่งน้ำได้สูง ยี่สิบแปด เมตรครับถ้าเปิดก๊อกสองตัวเนี่ยส่งได้สูง ยี่สิบ เมตรและถ้าเปิดก๊อกพร้อมกันสามตัวเนี่ยจะส่งได้สูง สิบห้า เมตรครับ
โอเคครับติดปั๊มใหม่แล้วนะครับเรามาลองน้ำฝักบัวของผมกันครับ โอ้ นี่ครับแรงขึ้นเยอะมากเลย
เผื่อเพื่อนๆยังจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาภาพเทียบก่อนเปลี่ยนปั๊มให้ดูด้วยครับ
ตอนนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูนะครับว่ามันจะฉีดได้แรงขึ้นหรือเปล่า นี่ นะครับโอ้ยคนละเรื่องเลย อ่ะนี่ครับมาดูก๊อกสนามครับปกติเบามากปกติต้องใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงช่วยนะครับอ่ะลองฉีดดูกล้วย โอ้โห ปกติฉีดใกล้ๆยังไหลเป็นเยี่ยวแมวนะคือตอนนี้แบบเนี่ยครับ ฉีดได้แรงขึ้นเยอะมากเลยครับ
พี่ภูมิรู้อย่างเงี้ยเปลี่ยนตั้งนานละ
ตัวเครื่องมีระบบ safety นะครับหากน้ำไม่ไหลเข้าไปในตัวเครื่องเนี่ยเครื่องจะหยุดการทำงานเองอัตโนมัติและหากมีน้ำเข้าไปในเครื่องปั๊มปกตินะครับเครื่องจะกลับมาทำงานเองภายในสองชั่วโมงครับแต่ถ้าเราเช็คระบบน้ำมั่นใจและเพื่อนๆไม่อยากรอนะครับเราสามารถมากดปุ่ม reset เพื่อให้เครื่องกลับมาทำงานได้ทันทีครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับปั๊มน้ำแรงดันคงที่ราคาประหยัดจาก SHIMGE ไม่เหล่เก๋แน่นอนนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอครับเพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อเองกันได้เลยครับจากที่ผมทดลองใช้งานมา สองสาม วันนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าสำคัญมากๆคือเพื่อนๆที่เปลี่ยนจากปั๊มน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นปั๊มน้ำขนาดสามร้อยกว่าวัตต์นะครับหรือแรงขึ้นมากๆนะครับให้ตรวจเช็คระบบท่อให้ดีนะครับซึ่งระบบท่อต่างๆที่เราเคยต่อไว้แต่ก่อนนะครับอาจจะมีรอยรั่วอยู่นิดนึงหรืออาจจะไม่แน่นนะครับซึ่งพอปั๊มน้ำเรามีแรงดันสูงขึ้นนะครับรอยรั่วต่างๆพวกนี้อาจจะทำให้มันแตกนะครับหรือปริหรือน้ำรั่วออกมาเยอะมากกว่าเดิมครับและปั๊มน้ำแรงดันคงที่ที่มีตัวระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับแบบนี้นะครับทำให้เราใช้งานได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด ห้าแสน Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok นะครับแล้วก็ ไลน์ Official ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย บ้านน้ำแรงสะใจแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe ใครใคร และอย่าลืมกด like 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 แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ